สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ห่างหายกันไปนานกับคอนเทนต์ของเกม Ragnarok M Classic นะครับ ก็ยังไม่ได้เลิกนะเพื่อนๆ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะแบบมีเวลาเล่นน้อยนิดนึง คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอุปกรณ์สวมใส่ของตัวละครผมกันในช่วง 3 เดือนเนาะที่หายไป ตัวละครนี้อัปเดตอะไรมาบ้าง แล้วก็แนวทางในการเล่นปัจจุบันของผมเป็นประมาณไหน ยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ หรือว่าใครอยากเห็นคอนเทนต์อื่นๆก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ
สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บไซต์สำหรับการเติมเกม ROM Classic ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแพ็กเกจรายเดือนนะครับหรือว่าในส่วนของบัตรพรีเมียมรายเดือนนะครับผมขอแนะนำนะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมเกมในส่วนของ Ragnarok Mobile Classic ด้วยนะครับซึ่งวิธีการก็ไม่ยากเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป หรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ในจอนะครับเพื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ Pay to Win Top Up นะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok M Classic หรือว่าเกมมือถืออื่นๆนะครับก็สามารถใช้บริการในการเติมตรงนี้ได้ หลังจากที่เราเลือกแพ็กเกจที่ต้องการแล้วนะครับก็สามารถกรอกโค้ด ZRCX นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราได้ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถกดซื้อนะครับด้วยเครดิตหรือว่ากดซื้อทันทีเลยก็ได้นะครับหากเรากดซื้อทันทีเนี่ยตัวเว็บไซต์จะพาเราไปสู่หน้าสแกน QR Code ก็สามารถเติมเงินได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอแอปพลิเคชัน UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยให้เพื่อนๆนะครับได้ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับซึ่งเปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่จะช่วยเพื่อนๆสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะปิดมือถือไปแล้วก็ตามปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วก็ตามตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ครับซึ่งมันจะเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมหรือแบบไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่ากลัวจะเปลืองค่าเน็ตหรือแม้กระทั่งแบบไม่อยากจะเปิดคอมทิ้งไว้เพราะว่ากลัวจะเปลืองไฟ UgPhone นะครับจะช่วยตรงนี้ให้ได้ดีมากๆเลยนะครับซึ่งแพ็กเกจเริ่มต้นของ UgPhone เนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นเองตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับผมอยากจะแนะนำเป็นในส่วนของให้เพื่อนๆได้ลองใช้เป็น MVP นะครับเพราะ MVP เนี่ยมันจะราคาเริ่มต้นกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่ 1 เท่าเท่านั้นแต่ว่าสเปคของมันจะสูงกว่าเจ้าตัวแพ็กเกจเริ่มต้นถึงเกือบ3 เท่าเลยนะครับซึ่งตัว MVP เนี่ยถึงแม้ว่าจะแพงกว่านิดหน่อยนะแต่ว่าจะใช้งานได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่ามากๆเลยนะครับและถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับผมสามารถกดดาวน์โหลดได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะแล้วที่สำคัญคือใต้ description เนี่ยก็จะมีลิงก์นะครับสำหรับเข้ากลุ่มเพื่อติดต่อสอบถามปัญหาอื่นๆเพิ่มเติมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆที่ใช้ UgPhone ด้วยนะครับ
คือก่อนอื่นเนี่ยต้องอธิบายนิดนึงก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยคือผมก็ไม่ได้ทำของอะไรเพิ่มเยอะถ้าเทียบกับการเล่นในรอบที่แล้วเนาะเพราะว่าถ้าพูดกันตามตรงคือมันก็มีช่วงหนึ่งที่แบบไม่ได้มีเวลาว่างแล้วก็มานั่งทำของอะไรเพิ่มเลย ถ้าให้พูดกันแบบละเอียดขึ้นไปอีกก็คือตั้งแต่ตีบวก 15นะครับ14ขึ้น15คาถาแตกเนี่ยก็แทบจะไม่ได้เล่นเลยนะครับมันจะมี15คาถาปุ๊บไปตีบวก12นะครับบวก12ที่เป็นในส่วนของรองเท้าแก้วอีกนะครับก็ติดกันก็เลยแบบเบรกไปพักหนึ่งแล้วก็มันจะมีเดือนหนึ่งที่แบบผม2เดือนละ2เดือนเลยดีกว่า2เดือนล่าสุดอะผมไม่ได้เติมในส่วนของตัวแพ็คคูณ2เลยนะครับ เนี่ยไอตัวแพ็คคูณ2เนี่ยผมไม่ได้เติมเลยนะอาจจะมีแวะมาเติมตัวในส่วนของแพ็คที่เป็น ตัวเหรียญที่ได้การ์ดสุ่มการ์ดบอสบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะไม่ได้ทำของเยอะนั่นแหละนะครับก็เลยอาจจะของไม่ได้กระโดดมากนะครับแล้วก็ยังคงเป็น Wizard อยู่แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยมีความคิดอยู่นะครับก็เก็บเงินไว้ก้อนหนึ่งนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าแบบอยากจะเปลี่ยนอาชีพประมาณนึงเพราะว่ารู้สึกว่าอยากกลับไปเล่นฮันอะไรเงี้ยเพราะในปัจจุบันเนี่ยในกิลเองก็มีหลายๆคนที่เข้ามาใหม่และเก่งขึ้นเยอะมากนะครับรวมถึงแม้กระทั่งเพื่อนผมอย่างทันเดอร์อย่างเงี้ยเนี่ยปัจจุบันก็แบบมาเล่นอ่ะจริงๆนี่น่าจะเป็นเซตฟาร์ม ทันเดอร์เองก็กลับมาเล่นแล้วแบบทำของแบบไปไกลมากนะครับดูดิ อื่นตอนแรกเขาอ่อนเป็น mechanic นะครับแต่ตอนนี้มาเป็น Wizard แล้วเห็นปะ M Pen 4อะไรเงี้ยคือของค่อนข้างสวยแล้วแบบแบกได้แล้วประมาณนึงอะไรเงี้ยนะครับ ก็รู้สึกว่าแบบตัวเองก็อาจจะไม่จำเป็นต้องทำของขนาดนั้นก็รู้สึกว่าแบบอยากจะกลับไปเล่นอาชีพที่ชอบบ้าง นะครับแต่ก็ยังเสียดายการ์ดอยู่นะครับเสียดายพวกการ์ดเวทอะไรเงี้ยก็ยังเนี่ยก็เลยเก็บเป็นเงินก้อนไว้ยังลังเลอยู่ว่าจะเปลี่ยนไปเป็นอาชีพไหนดีหรือเปล่านะครับหรืออาจจะทำของให้ Wizard ไปสุดก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับว่าจะไปในทิศทางไหนนะครับเพราะว่าเดือนนี้ก็ <laughs> ยังไม่ได้เติม part แล้วก็แพ็คคูณ2ก็ยังไม่ได้เติมนะครับอ่ะเรามาดู stat กันก่อนดีกว่านะครับปัจจุบันตัวละครผมตอนนี้ไม่มี buff เนาะนะครับตัวละครผมนะครับก็ยังคงเป็น INT 99 DEX 62 แล้วก็ LUK 99 นะครับเรายังคงเป็นสาย Meteor นะครับที่ปล่อย Ghost แล้วก็เป็นสายที่เล่นได้ทั้ง2แบบอะจะไปเล่นสายวิที่เป็นวิตัวสายไฟก็ได้นะครับโดยที่ stat ปัจจุบันของผมนะครับจะมี HP อยู่ที่ประมาณ 170,000นะครับแล้วก็ตัว M Pen นะครับผมอยู่ที่ 36.5 เปอร์นะ มีตัวในส่วนของตัวที่เป็นลดไล่นะครับอยู่ที่ 47.5 นะครับรวมถึงในส่วนของตัวMATK เปอร์เซ็นต์เนี่ย113นะครับ ตัว Ignore MDEF นะครับยืนพื้นนะตอนนี้อยู่ที่137นะครับเดี๋ยวอธิบายกันว่าทำไมนะครับแล้วก็มี Refine MATK อยู่ที่ประมาณ900 นิดๆนะครับคือปกติเนี่ย Ignore MATK นะครับมันจะน้อยกว่านี้หรือว่ามากกว่านี้ก็ได้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับการ์ดที่เราใส่เนาะซึ่งจริงๆตัว standard ยืนพื้นใน patch นี้นะครับ มันควรจะเป็น120ถึง140นะครับแต่อย่างของผมเนี่ย ตอนนี้มันเป็น137ใช่ไหม แต่ถ้าผมกด buff นะครับมันจะเป็น140ซึ่ง140เนี่ยมันก็ช่วยให้ตัวละครเราไปลงดันได้ในหลายๆที่แล้วนะครับทีนี้ถ้าเราอยากจะไปดันที่สูงขึ้นหรือว่าอยากจะไปดันที่แบบต้องใช้ Ignore 160อย่างเงี้ยเราก็อาจจะนะครับสลับ ไปใส่มูนักนะครับอีก15เปอร์แล้วก็อีก10เปอร์เนี่ยอาจจะมาจากส่วนการ์ดส่วนหัวซึ่งจริงๆกับผมไม่ได้เอามาใช้ในนะช่วงนี้ก็คือตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ เนี่ยไอตัวเนี้ยผิดไปอันนี้อันเนี้ยนะครับเห็นปะตัวนี้ก็จะได้ ignore MDEF อีก10นะครับความหมายก็คือว่าในตรงนี้ครับเราสามารถเอาการ์ดพวกนี้มาใส่เพื่อเอา ignore MDEF 160 ได้นะครับ หรือเพื่อนๆนะครับจะไปทำจากตัวพวกนี้ก็ได้นะครับเนี่ยปะเนี่ยเอา MATK ออกนะครับแล้วก็ไปใส่ ignore MDEF เนี่ยเพิ่มเติมก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่วันนี้ผมหลุดบ่อยนะเนี่ย เนี่ย ประมาณนี้นะครับ คือความหมายก็คือว่ามันขึ้นอยู่กับตัวละครเราเนาะแต่ว่า นี่เกมหลุดบ่อยมากนะ <laughs> เราสามารถเลือกตัว ignore MDef ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะเลือก ignore MDef ตรงการ์ดก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอย่างที่แจ้งนะครับ พยายามทำ ignore MDef ให้ได้ยืนพื้นเนี่ยอยู่ที่ 140 แล้วก็ลงดันใหญ่ๆ อย่างดัน Epic เนี่ยอยู่ที่ 160 นะครับ ทีนี้นะครับ เอาที่อุปกรณ์สวมใส่ก่อน ตอนนี้ครับผมใส่เป็นหนังสือเวทเนาะนะครับ ก็ปกติมาตรฐานของวิสาสนะครับ หรือมันเป็นที่เน็ตของผมหรือเปล่าว่าฝนมันตก สมุดก็ปกตินะหนังสือเวทนะครับ ของผม craft นะเป็น Ignore MDef 10 เปอร์นะครับ แล้วก็แน่นอนการ์ดนะครับ ตอนนี้ใส่เป็น Telepathy นะครับ หนังสือตอนนี้ยังแค่บวก10นะ ผ้าคลุมนะครับ เสื้อผมบวก11นะครับ ขั้น 3 แน่นอนการ์ดนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนแล้วเนาะการ์ดเราใส่เป็นตัว i g a f นะครับ บวก MATK 8 เปอร์ แต่ว่าเมื่อกี้ก็เปิดให้ดูนะครับ ถ้าในบางส่วนที่เราไปลงดันที่จำเป็นต้องใช้ Ignore MDef เยอะเนี่ย เราก็จะใส่มูหนักกันเข้ามาแทน หรือถ้าไปลง war นะครับ ลง war ผมจะใส่มูหนัก 100%เท่านั้นนะครับ จะไม่ใส่การ์ดอื่น เพราะว่ายิ่งเจาะเยอะยิ่งดีนะครับ ส่วนผ้าคลุมนะครับบวก 12 อันนี้ก็แน่นอนนะครับ การ์ดต้องเปลี่ยนนะครับเป็นนูเบีย ผมใส่เป็นนูเบียบวก1นะครับ ซึ่งนูเบียเนี่ยมันบวก skill นะครับ skill damage นะครับแรงแน่นอน แล้วก็ ตัวการ์ดอะตีบวกได้ด้วย แต่ว่าผมยังตีบวกได้แค่บวก1นะครับณปัจจุบันนะก็ตัวผ้าคลุมเนี่ยผมได้ M damage แค่2เปอร์นะครับ ก็ยังไปต่อได้อีกนะครับ ส่วนรองเท้านะครับ อันนี้แน่นอนเหมือนกันต้องเปลี่ยนนะครับเป็นการ์ดใหม่ ซึ่งตอนนี้เราใส่เป็นการ์ดนักดาบนะครับนักดาบเซเดีย ซึ่งตัวนักดาบเซเนียเนี่ยก็จะบวกนะครับ skill damage 5เปอร์แล้วก็ ในทุกๆ ครั้งที่บวก1เนี่ยก็จะได้ skill damage อีก 0.5 จริง ๆ รองเท้านะ standard ยืนพื้น ใน patch นี้ต้องบวก 12 นะ แต่ของผมตีบวกแตกลงมาเหลือแค่บวก 8 ก็น่าจะไม่ตีให้ต่ำไปกว่านี้ ก็เดี๋ยวอาจจะไปหารองเท้าคู่อื่นมาเสริมนะครับ ส่วนประดับนะครับแหวนนิรันดร์นะผมใส่เป็นแหวนนิรันดร์หนึ่งข้างนะครับ แล้วก็อันเนี้ยเป็น M Pen 1.5 นะครับ ยังเป็นการ์ด Super Bear อยู่ ส่วนอีกข้างนะครับเป็น M Pen 3นะครับ ก็ยังเป็น Super Bear อยู่เหมือนกัน อันนี้เป็นบวก 12 ผมจำไม่ได้ว่าคลิปล่าสุดที่ผมลงตัวละครผมอะเป็นดูลาฮาน2หรือเปล่า แต่ว่ารอบนี้ผมเปลี่ยนนะครับเป็นโอลี1ดูลาฮาน1ส่วนคาถานะครับจากบวก 14 เหลือ 12 ก็ค่อนข้างเจ็บนิดนึง ตรงนี้นะครับผมก็แน่นอนบวก 12 นะครับครับไม่ได้เดี๋ยวนี้ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะสำหรับผมตัวลดไล่นะครับ ไปเน้นที่ MATK กับ INT ในตัวมากกว่านะครับ ถ้าเป็นไปได้ให้เลือกที่ INT กับ MATK เยอะๆ ของผมการ์ดปัจจุบันเนี่ย ตอนนี้มันเป็นซอส1แล้วก็มิสเตเรียนนะครับ1นะครับมิสเซลเทรียนเนี่ยยากเหลือเกินการ์ดดาบนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเป็นปกติเวลาลง war แน่นอนนะครับ เราจะใส่ไฮด้าอีก1ใบนะครับ ก็สลับกันไป แต่ว่าอันนี้ก็เผื่อตีบงตีบอสข้างนอกนะครับ ส่วนหัวนะครับ อันนี้ผมใส่เป็นหัวคริเนาะนะครับ การ์ดผมใส่เป็น White Blade นะครับ ก็คือเพิ่ม MATK แต่อย่างที่บอกว่าถ้าแบบเพื่อนๆ มีการ์ดอีกตัวหนึ่งก็เอามาใส่ได้เหมือนกันนะครับ จริงๆมันควรด้วยซ้ำนะ ก็คือไอตัวการ์ดที่เพิ่ม Ignore MDef ตัวนี้นะครับ Apocalypse อันนี้ใส่ได้นะครับ ยิ่งเวลาลง war เนี่ยยิ่งจำเป็นเลยนะครับ เราเวลาลง war เราเอาการ์ดพวกนี้ไปใส่นะครับ ผมว่ามันทำงานได้ดีกว่า แล้วก็ถ้าอาจจะต้องสลับนะครับ เวลายืน map หรือว่าเวลาไปลงดันทั่วไปอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องสลับกันบ่อยหน่อยประมาณนั้นเองนะครับ แล้วก็ส่วนหน้ากากนะครับ ผมยังใส่เป็น Dancing Flame นะ ยังใส่เป็นหน้ากากไฟนะครับ เพราะว่าล่าสุดนะครับเพิ่งได้ตัว Ignore MDef 15 เปอร์มา อันนี้ Thunder Off ให้นะครับ ก็ของดี นะครับ ส่วนปากก็ยังเป็น M Pen อยู่นะครับ ผมยังไม่ได้เจออันที่ถูกใจมากกว่านี้นะ ส่วนแผ่นหลังก็ยังเป็น M Pen อยู่นะครับ หางก็เป็น M Damage นะครับ อันนี้เท่าที่ test มาเซตนี้นะ ดีสุดสำหรับตัวละครผม อันนี้เท่าที่ test มาด้วยตัวเองนะครับ มันก็จะมีเซตอื่นที่แบบบวก MATK บวกอะไรเงี้ยนะครับ แต่ผมชอบเซตนี้ที่สุดนะครับ ทีนี้นะครับเวลาลง war นะแน่นอนนะครับ เราจะใส่หัว Crocodile นะครับอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ นี่ผมการ์ดผมอยู่นี่นะครับ เห็นปะซีวอพคาลิป ก็คือเวลาลง war เนี่ย ผมจะเอา Apocalypse ลงเป็นหลักนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องสลับคลาสนะครับ ก็จะใช้เป็น Ignore MDef จากตรงนี้เอานะครับ ส่วนหน้ากากก็เป็น goggle นะครับ ส่วนหลังก็เป็นในส่วนของสมุดเนาะนะครับ มีตรงไหนอีกไหม ในส่วนของส่วนอื่น ๆ ที่ใช้ในการลง war นี่นะครับ ก็จะมีส่วนปากนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัว ปากดำนะครับ น่าจะประมาณนี้เนาะ ส่วนลง war มันมีแค่ 5 ชิ้นนะครับ นับได้ครบไหม หนึ่งหนึ่งสองสาม สี่เอาหายไปไหนชิ้นหนึ่ง หมวกหน้ากากหลัง ขาดหางไหม ใช่ไหมเหมือนจะขาดหางแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวหาให้ก่อน ซึ่งหลายคนจะแบบว่าอ๋อนี่ไงหางนะครับ นี่ก็อันนี้นะครับ ก็ครบนะครับ ปกติจะใส่เป็นเซตนี้นะ เวลาลง war นะครับ เนี่ยหนึ่งสองสามสี่นะครับ แล้วก็ตัวหางก็จะใส่เป็นหางตัวดาวตัวนี้นะครับ ประมาณนี้ ปัจจุบันนะครับ ผมตัวละครผมเนาะจริง ๆ มันก็จะมีพวกสมุดนี่เรายังต้องดูอยู่อีกไหม พวก rune อะปัจจุบันอะแต้มมันเหลือเยอะมากเลยเพื่อนๆ เพราะว่าดูดิ มันแทบไม่ต้องใช้ที่ไหนเลยอะเพราะแบบมันไอของหลักๆ ผมใช้ไปครบแล้วนะครับ ไอพวก rune จำเป็น rune ghost rune อะไรอย่างเงี้ยมันใช้ไปหมดหมดแล้วจริง ๆ นะครับ เนี่ย <coughs> ประมาณนี้นะครับ ของผมตัวละครนี้นะที่มันน้อยมากๆ ผมขอ save นิดนึงก่อนนะครับ ที่มันน้อยมากๆก็คือสมุดนะผมว่าเพราะว่าสมุดผมอะปัจจุบันน่ะมันมี MATK แค่ 1,000เองครับ น้อยมากนะครับ เพราะว่าบ้านผมก็ยังทำไม่ครบเนาะคือผมไม่ได้เข้ามาทำ quest ด้วยแหละนะครับ เนี่ย พวกบ้านพวกเนี้ยก็ยังไม่ได้ทำ แล้วก็พวกหมวกพวกเนี้ยก็ยังไม่ได้ยัดนะครับ โดยรวมแล้วก็ยังขาดสมุดอยู่นะ ตัวละครผมยังดันจากสมุดได้อีกเยอะนะครับ โดยรวมแล้วน่าจะประมาณนี้ไหมอุปกรณ์สวมใส่อ่ะเราจะดูกันอีกหนึ่งก็คือกิลเนี่ย ถ้าจะเน้นใช่ไหมก็แน่นอนนะครับเน้นเป็น Ignore MDef M Pen แล้วก็ MATK นะครับเนี่ยพวกเนี้ยอ่ะไหนๆก็เข้ามากดสักหน่อย นะครับส่วน Def เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าเขาเล่นอะไรกันแต่ผมอาจจะเน้นเป็นที่แบบเลือดแล้วก็ Damage Reduce นะ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งใน war อาจจะเน้นแบบกันคีกันมากกว่านี้ก็ได้นะ แต่ผมมาเน้นเป็นเลือดเยอะๆ ส่วน damage นะครับแน่นอนนะครับ100%เราจะเน้น damage ghost เป็นหลักนะครับ นี่เห็นไหมแล้วก็ damage ไฟนะครับเนี่ย fire damage กับ ghost damage ที่เหลือเพื่อนๆก็จะแบบไปกระจายลงก็ได้นะครับ คุณจะแบบไปลงป้องกันก็ได้นะครับเนี่ยลงกันไฟลงกัน ghost พวกนี้ได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าของผมหลักๆก็จะเป็นเน้นตรงส่วนนี้ประมาณนี้นะครับ ส่วนแน่นอนสัตว์นะครับผมยังใส่เป็นไอจูดอยู่ก็คือ damage ghost นะยังใส่เป็นตัวนี้อยู่แต่ว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะต้องบอกก่อนแต่แบบผมก็ไม่ได้มีเวลาไปนั่ง craft สัตว์แบบ3ดาว4ดาวตัวอื่นอะไรเงี้ยนะครับโดยพื้นฐานของผมน่าจะประมาณนี้เนาะตัวละครนี้ก็แบกได้หลายดันนะครับแต่ว่าในปัจจุบันแล้วเนี่ยมันก็คิดต้องใช้คำว่ามันแบกไม่ได้ทุกดันแล้วแหละนะครับเพราะว่าถ้าเป็นดันอย่างธนาทอส epic อย่างเงี้ย damage ผมน่าจะขาดเยอะนะครับตัว epic ที่เป็นในส่วนของตัวดันเนี้ยนะครับเขาเรียกว่าอะไรดันแฟร์เนี่ยก็ไปได้แค่ 2 ตัวนะสำหรับดันนี้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยไม่ไหวเลย แต่ว่าที่ไปได้ 2 ตัวเนี่ยก็คือต้องมีวิในของเท่าๆกันอีกคนนึงหรือว่า 2 คนไปด้วยนะถึงจะไหวนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบโดยทั่วไปเนี่ยดันอื่นๆมันแบกได้หมดอยู่แล้วแหละณปัจจุบันนะครับณปัจจุบันนะถ้าลงแค่ระดับกลางอะไรอย่างเงี้ยลงระดับทั่วๆไปอย่างเงี้ยออราเคิลอย่างเงี้ยก็สบายนะครับ โดยพื้นฐานก็ประมาณนี้นะครับก็ต้องย้ำอีกทีนึงว่าตัวละครเนี้ยไม่ใช่ตัวละครที่ดีไม่ได้จะเอามาอวดนั่นแหละเนื้อออกปะคือไม่ได้กล่าวว่าแบบเอ้ยของเอามาอวดเนี่ยไม่เห็นเยอะเลยกากจะตายอะไรอย่างเงี้ยคือไม่อยากให้เพื่อนๆเข้าใจผิดนะครับแต่ว่าแค่อยากให้เป็นแนวทางสำหรับคนที่แบบเราไม่ได้เป็นสุลต่านเนาะที่แบบไม่ได้เติมแบบเป็น 5-6 แสนเป็นล้านอะไรเงี้ยเนาะก็เป็นของกลางๆแล้วกันนะครับที่ค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเล่นนะครับแล้วก็เป็นแนวทางให้กับผู้เล่นที่แบบกำลังทำของมาเรื่อยๆหรือว่ายังเล่นอยู่เนี่ยว่าแบบสุดท้ายปลายทางแล้วเนี่ยเราจะทำของไปในทิศทางไหนนะครับหรือถ้าใครมีคำแนะนำอะไรอื่นๆเพิ่มเติมก็แนะนำกับผมไว้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าโดยรวมของผมแล้วน่าจะประมาณนี้นะคลิปนี้นะครับ <coughs> ที่สำคัญคือแนะนำอย่างหนึ่งเพื่อนๆไอ้ตัวตีบวกความทรงจำอ่ะถ้าเป็นไปได้แนะนำให้เข้ามาตีไว้นะเพราะว่าไอ้ตัว stat ที่มันเป็นในส่วนของ stat ที่แบบมันหายากมากๆนะครับเนี่ยไอ้พวก damage ของเลเวล30อย่างเงี้ยเลเวล20อย่างเงี้ยมัน ต้องใช้คำว่ามันค่อนข้างที่จะแบบ หายากอะ stat อย่างเงี้ยเนี่ยไอตัวเนี่ย damage เวท 4%ทับซ้อนกันได้พวกเนี้ยมันค่อนข้างจำเป็นเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับก็อยากให้เข้ามานะครับในส่วนของการตีบวกกันบ่อยๆหรือว่าลงดันแบบความทรงจำกันบ่อยๆนิดนึงเพื่อที่จะแบบได้มีแต้มความทรงจำ ไว้ใช้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจำเป็นมากนะสำหรับผมนะครับอันนี้ Thunder มันเลือกเป็นอะไรให้นะ Ignore Def ผมว่ามันแปลกๆนะ ทำไมมันถึงเลือกเป็น Ignore Def มาให้ผมวะ เพราะน่าจะเป็นเพราะเหรียญไม่พอนะครับนี่นะมันขาดเหรียญอยู่นะ แต่เนี้ยเป็น Ignore Def ที่ผมว่ามันหล่อนนะเดี๋ยวต้องเอาคืนหน่อย เอ๊ะ นี่ถ้าเขาไม่ดูไม่เข้ามาดูก็ไม่เห็นนะ <laughs> นั่นแหละก็ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะ ก็แต่ตรงเนี้ยอันเนี้ยเห็นปะที่บอกว่าให้ลงดันม้าไฟไว้คุณดูดิเนี่ยปริมาณต้องใช้เป็นร้อยนะครับ มันใช้เยอะนะ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ขออนุญาตไปเตรียมตัว war ก่อน เพราะว่าหลังจากคลิปนี้ลงไปผมน่าจะเริ่ม war แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ แล้วสมาชิกกิลยังคงเปิดรับอยู่เรื่อยๆนะ ยังไงถ้าใครสนใจมาร่วมสนุกกันก็มาร่วมกันได้นะครับกับ Overtime คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน stream หน้า ฝันดีล่วงหน้าด้วยครับผม บ๊ายบายครับ